สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะมือสองตัวสูงสวยๆ สไตล์รถ Isuzu อีกหนึ่งคัน กับรถ Isuzu D-Max Hi-Lander สองจุดห้า ดี ดี ไอ i-Tech ปี สองพันสิบ ค่ะ รถตัวสูงทรงสวยหน้าหลังได้บางๆเดิมๆ ไม่เคยชนหนัก น็อตเดิมสวยจากโรงงานไม่เคยถอดแน่นๆทุกตัวค่ะ สีสวยเงางาม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ โดยรวมถือว่าสวยใช้ได้เลย คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อย กว่ากิโลเมตร ระบบเกียร์ธรรมดา ระบบเกียร์ดีพร้อมใช้งานได้ตามปกติ เฟืองท้ายดีไม่หลุดไม่หอน ช่วงล่างแน่นหนึบแชสซีสวยเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ ห้องเครื่องสวยๆ อัตราเร่งดี ระบบของเหลวปกติ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ รถไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน พร้อมลุยใช้งานใกล้ๆได้สบายเลยค่ะ รถคานหน้าเดิมสวยๆ น็อตซุ้มซอกตะเข็บเดิมแน่นๆ แผ่นเพจสวยสมบูรณ์นะคะ ฝากระโปรงเดิม น็อตยึดฝากระโปรงสวยเดิมแน่นๆเลยค่ะ ตัวนี้ภาษีไม่ขาดนะคะ ภาษีใช้ได้ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ กระบะไลเนอร์ ท้ายเดิมสวยๆ น็อตแน่นเดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีขยับ มาพร้อมบันไดข้างและบันไดท้ายสวยๆค่ะ ล้อแม็กสวย ยางดีครบทั้งสี่เส้นพร้อมใช้งานค่ะ ภายในสวยสะอาดกว้างขวาง คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ไม่มีแตกหักใช้งานได้ดีตามปกติค่ะ แอร์หนาวๆ เพลงมีฟัง พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก ประตูสวยๆเลยค่ะ เบาะผ้าคู่หน้า เบาะแคปเป็นเบาะหนังสวยสะอาด มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน โดยรวมถือว่าสวยค่ะ รถพร้อมใช้ ชุดเล่มเอกสารพร้อมนะคะ มาส่งต่อกันในราคาขายสดเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้สามารถต่อรองลงได้นิดหน่อยนะคะ รถอยู่กบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า ค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะ พร้อมให้บริการตลอดเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ